สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่สมศรีค่ะ ช่วงยามเย็นค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่อังกฤษตอนนี้1 ทุ่ม กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวก็จะ มืด เวลาก็จะมืดเร็วนิดนึงนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดู เขาเรียกว่า เป็ดหรือว่าห่านนะคะ แม่สมศรีไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เขามารออาหาร เขามาอยู่ตรงนี้คือเยอะมาก อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแม่น้ำ คือ เขาจะมารออาหารนี่เขาเห็นแม่สมศรีมาใกล้ๆเขาก็จะเดินเข้ามาหาเขาไม่กลัวคนนะคะ เพราะว่า เคยมีคนเอาอาหารมาให้เขา เขาก็จะรู้ว่า ถ้ามีคนมาอยู่ใกล้ๆ ก็เหมือนมีคนเอาอาหารมาให้ เขาก็จะเดินมาหาแม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาเรียกว่าห่านเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่มาก เขาหากินใกล้ๆกับ แหล่งชุมชน และแม่น้ำนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่าน ระหว่างเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ ในเมืองนะคะนู่นอยู่ฝั่งนู้นที่เห็นเป็นตึกสีน้ำตาลน้ำตาลฝั่งนู้นก็คือ ในเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ มาดูห่านด้วยกันห่านในช่วง1 ทุ่มของอังกฤษค่ะ เขาไม่กลัวคนนะคะ ห่านที่นี่ไม่กลัวคน เพราะว่า เขารออาหารจากคน นี่ค่ะแม่สมศรีขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง แม่น้ำที่แม่สมศรีบอกคือน้ำไหลแรงมากเพื่อนๆค่ะ ว้าว ดูแล้วแบบ ดูน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะคะ น้ำไหลแรงมาก อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นตึกราว ที่เป็นตึกนั้นก็คือเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ ข้ามไปอีกฝั่งก็จะเป็นเมืองแมนเชสเตอร์เลยนะคะ ว้าว น้ำไหลแรงมาก เมื่อ ช่วงซัมเมอร์ ช่วง ต้นต้นซัมเมอร์แม่สมศรีมาก็คือเราเดินข้ามฝั่งได้เลยนะคะ คือน้ำจะแห้งขอด พอนี่เข้าสู่ ต้นฤดูหนาว น้ำไหลแรงมาก น้ำเชี่ยว ไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหนนะคะ ว้าว แม่สมศรีก็เพิ่งสัมผัส ก็เพิ่งมาดูช่วงที่ว่า ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะ ปกติก็จะไม่ได้ขึ้นมาดูนะคะ เห็นน้ำแล้วแบบ เราก็จะกลัวนิดๆนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่น้ำน้ำไหลแรงมากเพื่อนๆ